สวัสดีครับ มากับช่องเดี๋ยวเกมเมอร์กันนะครับทุกคน วันนี้ผมพาเพื่อนมาด้วยนะครับ ก็คือ นี่ไง เหมือนกับป้ายนี้เด๊ะเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ เห็นไหม วันนี้ผมจะมารีวิวเรือลำนี้กันนะครับทุกคน ไม่รู้คือเรืออะไร แต่ไอคนเนี้ย กดนั่งย่ออะไรก็ไม่รู้ กดนั่งย่ออะไรก็ไม่รู้ เขาให้หยุดกดตั้งนานแล้ว เติ้ลยังไม่ จะตายไหม ถ้าไม่อยากตายก็ระวังการย่อนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพารีวิวเรือลำนี้กันนะครับทุกคน แป๊บนึงนะครับ เปลี่ยน game mode แป๊บ
เรือไททานิก
ไททานิกตรงไหนวะ ไททานิกบ้านเติ้ลสิครับ ปึ๊บ นี่ก็คือเรือของพวกเรานะครับทุกคน เสียงอาจจะเบาบ้างดังบ้างนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะผมอยู่ห่างแต่ไม่สื่อ <laughs> อันนั้นก็คือเพื่อนผมนะครับ อยู่ในเรือ ผมได้ set spawn point ไว้ที่ตรงนู้น ทุกคนอาจจะคุ้นๆนะครับว่าที่ไหน มันก็คือที่เอาตัวรอดตรงนี้นะครับ ทุกคน ผมเล่นกับน้อง วันนี้ผมจะมาพารีวิวข้างในเรือกันนะครับ ทุกคน เปลี่ยน game mode แป๊บนะครับทุกคน game mode Survival ของเพื่อนผมจะเป็น game mode Adventure ของผมสามารถขุดบล็อกได้ แต่ว่าของเพื่อนผมไม่สามารถขุดบล็อกได้ แต่สามารถตีได้ไง สะใจ ชั้นแรกเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนเลยนะครับทุกคน เออฮะ นี่ก็คือชั้นขอ ฮะ อยากตายเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ขอเขียนคำสั่งอันนี้แป๊บนะครับ มันจะมาตีอะไรนักหนา อะไร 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 ตีเหรอ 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 เอาเหรอ เอาเหรอ อย่ามาตีนะ อย่ามาตีนะ ถ้าตีถูกทุบแน่ <laughs> อย่าเอิดนะ เขาเขียน เขาป้อนคำสั่งแป๊บ นี่ทุกคน เทพเจ้า เขาก็ นี่ก็คือหมัดเทพเจ้านะครับทุกคน three two one เฮ้ย three two one ปิ้ง <laughs> สมน้ำหน้าตีคนอื่น
ไม่เข้าไปในหมู่บ้านนี้
Spawn point at A นะครับทุกคน ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะ TP เพื่อนผมมานะครับทุกคน TP TP มาด่วนด่วน ฮะทำไมเป็น skin สตีฟอะอ๋อ bug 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 เมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันเป็น skin สตีฟนะครับทุกคนอ่ะ ชั้นแรกรีวิวเลยดีกว่าเสียเวลา ชั้นแรกจะเป็นของเพื่อนผมนะครับทุกคน นี่ ชั้นแรกที่จริงรีวิวทั้งสองอันไปเลย อันนี้ของเพื่อนผมนะครับ ส่วนอันนี้ฝั่งนี้ของผมนะครับทุกคน ป้าย กับ ป้าย อันนี้ห้อง enchant นะครับทุกคน เป็นห้องร่ายมนต์นะครับทุกคน ถ้าแปลเป็นภาษาไทย อันนี้สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ส่วนชั้นที่สอง แต่เด มีไฟเปิดปิดด้วยนะ ปึ๊บปั๊บ มันอาจจะแอบ ping ping นะครับทุกคน เพราะว่าโลกอันนี้มันเล่นแบบ multiplayer นะครับทุกคน lag มาก อันนี้เป็นของผมเหมือนเดิมนะครับทุกคน ของผมจะอยู่ทางซ้ายหมดเลย ของเพื่อนผมจะอยู่ทางขวา อย่าให้รู้นะว่าตีอ่ะ อันนี้จะเป็นชุดเกราะหนังนะครับ ทุกคนก็มันไม่ใช่ชุดเกราะหรอกผมเรียกว่าเสื้อผ้าหนังดีกว่านะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าใส่เล่นๆ อ่ะ อันนี้เป็นNetherite นะครับทุกคนเอาไว้ต่อสู้ Ender Chest Chest Luck Chest Set spawn point ไว้ตรงนี้ เมื่อกี้มากดที่เตียงยัง กดที่เตียงยัง ยังไม่มากดอีกยังแป๊บหนึ่งอีก อ่ะ อันต่อไปก็คือหน้าเรือเลย เป็นสิ่งที่แบบว่าตื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ วายใครรู้จักไททานิกก็จะรู้จักเพลงนะครับทุกคน ร้องแค่นี้แหละเหนื่อยๆ ปึ๊บ ขึ้นยากมาก โอ้ย จะมีประตูสองทางนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นตอนแรกนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งเนี้ย เหมือนมาก ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ใช่เลย งั้นก็ขอจบคลิปเป็นเกณฑ์กันเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน เป็นการรีวิวเรือนะครับ ทุกคน ถ้าใครชอบเรือลำนี้หรือว่าชอบคลิปนี้ไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทุกคน บ๊ายบายนะครับทุกคน สวัสดีนักสร้างเรือ